อยากขายหมูปิ้งแต่ไม่รักไม่ชอบไม่ถนัดฟังคลิปนี้กันเลยค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาแบ่งปันจากประสบการณ์ของตัวเอง ครูพินก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ไม่ได้ชอบไม่ได้ใฝ่ฝันมาเลยว่าอยากจะมาเป็นแม่ค้าหมูปิ้ง เพราะตัวเองทำอะไรไม่เป็น คิดว่าหมักหมูไม่เป็นเสียบหมูไม่เป็น แต่ทำไมถึงได้มามีอาชีพมามีรายได้ในการขายข้าวเหนียวหมูปิ้งทั้งๆที่แรก ๆ บอกกับตัวเองว่าไม่ได้รักไม่ได้ชอบ แล้วตัวเองก็ไม่ได้ถนัดงานนี้ด้วย แต่แต่ณตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าฉันอยากมีรายได้ ฉันอยากสร้างตัวได้ ถ้าคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่มองว่าอาชีพขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง มันจะสร้างรายได้ให้กับคุณ มันจะสร้างตัวให้กับคุณได้ คุณจงมาเรียนรู้และทำมันก่อนเลยค่ะ หลาย ๆ คนมองหาแต่สิ่งที่ตัวเองรัก มองหาแต่สิ่งที่ตัวเองชอบที่ตัวเองถนัด แต่มันไม่มีผลลัพธ์ไม่มีรายได้ให้กับคุณ คุณจะทำสิ่งนั้นไม่ได้นานค่ะ แต่คนที่เขาทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบได้นาน เพราะเขามีรายได้ มีเงินเข้ามาเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงตัวเอง แต่ครูพินเลือกที่จะขายหมูปิ้ง เพราะมันมีรายได้ให้กับครูพินสร้างตัวได้ แล้วค่อยมาหาโอกาสหาสิ่งที่รักในสิ่งที่ตัวเองชอบทีหลังค่ะ นะคะ จากคำถามจากการที่บอกว่าไม่รักไม่ชอบไม่ถนัด แต่อยากขาย คุณมาทำได้ค่ะ มาสร้างรายได้ให้กับตัวเอง มาสร้างอาชีพให้กับตัวเอง ให้มีเงินให้มีรายได้ สร้างตัวเลี้ยงครอบครัว แล้วเราค่อยไปหาสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองถนัด สิ่งที่ตัวเองชอบทีหลังค่ะนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ครูพินที่เพจครูพินหมูปิ้งสอนการทำออนไลน์ หรือที่ช่อง YouTube ครูพินหมูปิ้ง เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ